กุ้งผัดพริกเกลือนะคะ
ผัดพริกเกลือนะคะนี่นะคะแม่
โอ้ กุ้งเนื้อแน่นมากเธอ
ร่อยร่อย
ฟิน
อ่
เวอร์
มาก
ร่อยร่อยเวอร์
า
อ่ะขอกินคำหนึ่ง จริง จริง
ต้องสั่งเพิ่มแล้วนะหอยจ้อปูอ่ะหมดก่อนใครเลยฉันได้กินชิ้นเดียวทุกคนได้กินคนละสองชิ้นดูสิ
อร่อยมาก
อ๋อหนูสามนะ
ใครว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นบวกหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสาธุเก้าเก้าดีกว่า ใครอยากให้เป็นคู่จิ้นพิมพ์สาธุเก้าเก้ามาอาจจะมีบุมบา
รีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์ เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรี อุ้ยมีเสียงผู้ชมในห้องส่งอีกแล้วทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ร้านประจำของหนูหรี่นะคะมาพัทยากี่ครั้งก็ต้องแวะร้านนี้เลยเป็นคาเฟ่ Rockfeller นะคะข้างๆก็จะเป็นเชลตังเกนี่รับลมสบายมากดูมาตอนน้ำขึ้นพอดีและพอน้ำขึ้นปุ๊บเราเจออะไรเราเจอกับ
เราก็ต้องรีบตักสิคะ
<laughs> แล้วเราก็เจอกับนี่ค่ะ
มาอีกแล้ว เป็นแขกหน้าเก่าแต่อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ
แขกหน้าเก่า <laughs> ซึ่งเรามาทริปพัทยากันนะคะไปดู vlog กันได้แล้วก็คุณแก้วอีกแล้วค่ะคุณดิวนะคะเหมือนเดิมค่ะเออ <laughs> บอกเลยทุกคนคาเฟ่
คู่จิ้นคู่จิ้น
Rockfeller นะคะอย่างที่หนุ่ยเคยกินคือมีของหวานแล้วก็มีอาหารทะเลซีฟู้ดจัดเต็มมากเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรน่ากินบ้างและนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาค่ะ
จิน
ให้เราชิมก่อน
เข้ามาแล้วอย่าลืมทำอะไรคะ
กดไลค์ค่ะ
เออกดอะไรอีกคะ
กดสับตะไคร้
เออ
สับตะไคร้
แล้วก็
กระดิ่งปลาวาฬด้วยค่ะ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเรารออาหารมานะคะนี่นะคะทุกคนเมนูอาหารก็จะใช้เมนูเดียวกับเอ่อเชลตังเกเลยเพราะว่าก็เป็นครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกเนาะนี่คือของอาหารทั้งหมดและราคานะคะราคาคือน่ารักนะหอยจ้อปอบเปี๊ยะปูปลาหมึกชุบแป้งทอดหมูแดดเดียวสลัดผักที่สำคัญจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยปูไข่ดองเขาแซ่บยำปูไข่ดองเขาแซ่บแบบเป็นยำปูไข่ดองที่ไม่ใส่ปลาร้าแต่แซ่บมากแล้วก็แบบแกงส้มไข่ปลาก็มีนี่ราคาสองร้อยเองทุกคนประมาณนี้นะคะหอยแครงลวกก็น่ากินมากเดี๋ยวรออาหารมาจ้า โอ้ ร้านนี้เนี่ยจุดขายของเขาเลยคืออะไรรู้ปะคือด้วยความที่อยู่ติดทะเลแบบนี้เนาะคือของอาหารทะเลต่างๆเนี่ยก็จะขึ้นมาเลยขึ้นมาตรงนี้เลยเนี่ยเรือตรงนี้แล้วก็รับมาเลยนะซึ่งมีคุณดุดดิวเป็นคนแบบรับส่งปูอยู่ทุกเช้า
ใช่ค่ะ
ตีห้าก็คือตื่นมา
คุณแม่ตีสามแต่งหน้าก่อน
ทุกคนจะบอกว่าวันนี้ตากล้องเราสวยมากนะคะคุณเอมมี่กิติยาเป็นคนรับบทถ่ายให้นะคะทุกคนมาดูกันว่าหนูหรี่สั่งอะไรมากินบ้างนะคะมานี่เริ่มจากยำปูม้าจ้า อู้คือปูแบบ
ให้ดูดูเนื้อตายหรือยังเพราะเขาสดมาก
ดูเนื้อแน่นมากเออเขาสดมากต่อไปเป็นนี้ค่ะยำปูไข่ดอง
เอ
อุ้ยมาแล้ว
้ ย
เมนูสุดท้ายเราสั่งมาแล้วค่ะเป็นกุ้ง ผัดพริกเกลืออ่ะอินเสิร์ตให้หน่อย
กุ้งผัดพริกเกลือ อุ้ยกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
เออลืมพูดถึงวันนี้ก็คือแบบว่าให้น้องดิวมาฝึกรีวิวกับหนูหรี่หน่อยสักคลิปหนึ่งก่อนเพราะว่าเรากำลังจะมี
ใช่ค่ะ
plan ทำอะไรกันหลายอย่างมากนะคะ
หนูขอกราบสวัสดี
ใครชอบดิวก็คอมเมนต์ว่าให้ดิวมาอีกนะแล้วก็ไม่มีเลย
ใช่ <laughs> ไม่มีสักหนึ่ง
ต่อไปอันนี้เป็นยำกุ้งสดนะคะทุกคนนี่อันนี้เป็นหอยจ้อปูถูกไหมหรือว่าหอยปูจ้อ
ใช่ หอยจอปูแม่
หอยจ้อปูนะคะซึ่งเจ้าของร้านทำเองนะคะเลิศมากต่อไปเป็นห่อหมกทะเลนะฝั่งน้องดิวมีอะไรบ้างคะอ่ะฝึกรีวิวไป
ค่ะ อ่าข้าวค่ะ
เออ
ผัดปูและที่สำคัญนะคะนี่ค่ะ
เออ
ก้ามปูค่ะ
<laughs> มึงหยิบชิ้นที่มีเนื้อหน่อยนี่ชิ้นนี้
นี่ค่ะนี่
เออชิ้นนี้เนื้อยังอยู่เห็นไหมล่ะ
ใช่นี่เพราะปกติปกติที่หนูเห็นที่เคยกินมาไม่ค่อยมีใครเอาแบบนี้เข้ามาในข้าวไง
อ่าเป็นเป็นแบบใหม่ปกติก็จะแกะเนื้อมาเลยแต่อันนี้ให้รู้สึกถึงว่าเออมีปูจริงๆก็คือเอาก้าม่ปูมาใส่
ใช่ไหมแม่ ใช่ ใช ใช
แล้วก็มีเนื้อปูด้วยนะต่อไปเป็นอะไรคะน้องดิว
่ ใช่อ่ะต่อไปนี้นะคะกันเชียงปูค่ะ
ต่อไปนุ่นนุ่นนุ่นคุณแอมมี่อยากกิน
นี่ แกงเหลืองค่ะ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่แกงส้มแกงส้มไข่ปลาริวกิว ใช่
ค่ะแกงส้มไข่ปลาเรียวกิวนะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นกุ้ง
ผัดพริกเกลือ
ผัดพริกเกลือค่ะที่พี่เขาบอกว่าอร่อยแล้วก็อันนี้นะคะก็คือหอยเชลล์อบชีส
อบเนย
อบเนยค่ะ ใช่
มีมีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง train เริ่มเลยไหมน้องดิวอยากกินอะไรก่อนเลยให้ให้สิทธิ์น้องดิวก่อนเลย
<laughs> ดิวใช่ไหมคะ <coughs> ขอเริ่มก่อนค่ะ
อ่า น้ำเปล่า
เราล้างคอไง
อ๋อแล้วก่อน
<laughs> งั้นดิวขอนี้ก่อนเลยละกันนะที่ดอกลองกินกันเชียงปูนะคะ
อ่ามาไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
แม่แม่ ฟู้ดค่ะแม่เออเลิศ
เนื้อแน่นมากทุกคนดูดิใหญ่มาก อืม
อืม นุ่ม
เนื้อแน่นมากน้ำจิ้มเขาเปรี้ยวๆเผ็ดๆดี
ใช่ค่ะ
ลองนี้ไหม
อ่ะ ลองอันนี้ก็ได้แม่
กุ้งผัดพริกเกลือนะคะ
ผัดพริกเกลือนะคะอุ้ยตัวใหญ่อยู่นะแม่
ตัวใหญ่เราดึงหัวออกมางี้น้องดิว แล้วแกะเปลือกนี่
แป๊บนึงนะคะแม่
อู้ อืมอยากให้มีเสียงกรุบ
โอ้นะคะ
ดีมาก
อุ้ยแต่ว่ามันมันดูกรอบมากเลยนะแม่
กุ้งเนื้อแน่นมากเธอจุ่มลงไปในน้ำซอสก่อน
เดี๋ยวลองจุ่มก่อนนะคะ
ป้ายป้ายน้ำซอสน้ำซอสหวานกลมกล่อมมากเผ็ดเผ็ดหวานหวานเค็มเค็ม
อร่อย
อืมยังไงน้ำซอสหวานเนาะ
ใช่ค่ะ
ขอข้าวผัดหน่อย
ได้แม่
ที่ฉันเห็นข้าวผัดก็คือแบบเม็ดแบบเรียงตัวสวยงาม
เอามากเอาน้อย
เอามากพอสมควร
ใครว่าคู่นี้เป็นคู่จิ้นบวกหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสาธุเก้าเก้าดีกว่า ใครอยากให้เป็นคู่จิ้นพิมพ์สาธุเก้าเก้ามาอาจจะมีบุมบานบุมบานมาได้อยู่ด้วยกันเป็นคู่จิ้นจริงๆนะคะ
ตักข้าวเข้าไปค่ะ
ค่ะ
อืมอืมข้าวผัดดีมากเรียงตัวสวย ดีไหมข้าวผัดเขาดีเนาะ
แต่ดีนะแม่
ห่อหมกไหมห่อหมกทะเลทุกคนดูหมึก ห่อหมกทะเลรวมดูสีน่าจะเข้มข้นนะอืม ให้ดูคำนี้ดิน่ากินมากเข้าปากดีกว่า
อ๋อยทะเลเยอะมากแม่
อืม อืมอร่อยอร่อยมากห่อหมกถึงเครื่องมากมีหมึกมีกุ้งมีปลาครบเลยมาเดี๋ยวฉันดูดปูดองให้ทุกคุณผู้ชมดูก่อน
อืม โอ้ยแม่สายดูดอะ
เออดูดิ มาค่ะ
อืม
ละมุนปากมากเอาคุณดิวเนื้อไข่หวานมากแล้วไข่เขาแดงแดงอุ้ย
หน่อยนะแม่นะ โอ้ยแดงใหญ่มากเลยแม่ Oh my god Oh my god
อืม อืม <laughs> อืมเนื้อมันแน่นอะเนาะสดทุกคนไม่มีกลิ่นตุหรืออะไรเลย
น้ำเดียว
ดีมากมาต่อที่นี่
ไปไหนต่อแม่
หอยเชลล์อบเนย
อืม
มาค่ะ
นี่ฮะ
หมูถ้าราดน้ำจิ้มซีฟู้ดจะดีกว่านี้
เดี๋ยวก่อนนะมันจะต้องตักไอ้นี้ด้วยป่ะแม่
เออตักน้ำเนยขึ้นมาอีก
น้ำเนย
หอมเนยมาก
นะคะหนูขออนุญาตจากตรงนี้เลยเนาะ
เออไป <laughs> หอมเนยเนาะขอซดน้ำน้ำนี่มา
อ่าแม่เดี๋ยวหนูตักนี้กว่ามา
น้ำแกงส้ม ระหว่างนี้นะระหว่างดิวตักกินกุ้งสดก่อน
อ่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะ
อืมอืมอืมนุ้ยเขามีนี่ด้วยนะยอดมะพร้าวเหรอ สดเลย อืมหวานหวานเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆอร่อยอืมไข่ดีมากเลยอ่ะ
ยูไม่เคยกินไข่ปลาเลยนะ
จริงเหรอ
จริงแม่
คนที่ไม่เคยกินจะมีสองอย่างคือกินแล้วไม่ชอบกินแล้วชอบไปเลยจริงๆนะเพราะไข่ปลาพวกเนี้ยลองดูถ้าเธอไม่ชอบเธอก็ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> หนึบไหมเลิศไหม <laughs> ชอบไหมสรุปกินแล้วชอบไหมแบบ
มันบอกไม่ถูกอะแม่
<laughs> คนไม่เคยกินไง
<laughs> อู้ โทษนะคะ
อืม มาจ้า
อันนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่าพี่เขาทำเองเลย
อืมแน่นมาก วันนี้เธอชอบมากแน่เลย เพราะเธอชอบกินของทอดอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อืม ใช่อร่อยอร่อยอ่ะ
<laughs> ทุกคนมาอันเนี้ยต้องสั่งยำปูไข่ดองหอยกอทอดห่อหมกอันเนี้ยแนะนำแล้วก็กุ้งอันเนี้ย
อืม
แล้วก็ทุกอย่างเลย
ใช่
<laughs> ดีเนาะ
กินแล้วกัน
<laughs> สายของทอดไง อืม
เพื่อนเขาอยู่เขาหัวเราะ
โอเคทุกคนรีวิวครบทุกอย่างแล้วเดี๋ยวตั้งกล้องกินกันแล้วก็เดี๋ยวให้คุณแอมมี่กับยาลองดูกันว่าเป็นไงบ้างนะคะมาค่ะอ่ะคุณแก้วลองชิมแกงส้มไข่ริวกิวค่ะ
ใช่อันนี้ชอบมากชอบไข่ปลา
มา
อืม มันหนึบหนับในปากมันแบบ
เออมันหนึบหนับแล้วมันไม่คาว
กรอบใช่ใช่
อืม
อืมกันเชียง
แต่ซอสเนี้ยอร่อย
อือหือ น้ำจิ้มลองครั้งแรก
ใช่น้ำจิ้มเป็นไง
ชอบเลยรสชาตินี้
มันกลมกล่อมอ่ะแล้วมีต่อ
อันนี้ <laughs> หิวแหละ
เออ
อันนี้อันนี้ขอนี้
อันนี้ดิวคือแบบการันตีและฉันการันตีมาก
เออชอบอ่ะอันนี้
อืม
แล้วเขาปั้นเองเขาไม่ได้รับมา
ชอบ
เพราะว่าส่วนตัวนี้ก็ชอบของทอดมาก
เออ
ใช่ไหมอืมมันแบบ
คุณแอมต้องลองแล้วแหละมันพูดไม่ถูกจริง
เจ๊ของทอดกินก่อน
ฉันขอกินก่อนหนึ่งคำเพราะว่าฉันจะไปถ่ายวิวข้างนอกวิวข้างนอกสวยมากให้คุณผู้ชมดู
ใช่ ใช่ใช่
มันจะ sunset แล้วนะแม่
sunset แล้วสวยมาก
โอ้ย ซันจะเซ็ตแล้ว
แม่เสร็จเสร็จแล้ว
อร่อยมากเจ๊
อือหือ
ยังยังยัง
ยัง
อืมอร่อย
ใช่
เออ
อืม อ่ะขอกินคำหนึ่ง
จริง จริงหมดแล้วนะ
หมดแล้วนะ
หนูรีบกินยัง
ต้องสั่งเพิ่มแล้วนะล่าสุดอร่อยมาก
สาม
สามหมดแล้วจ้า
ไปค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเลยอืม
ไป
อืม
อืม
เสียงกรอบกรุบกรุบ
หมดแล้วจ้าหอยหมดแล้วจ้า
อร่อยมาก ร่อยร่อย
ฟิน
อ่
เวอร์
อืมอร่อยอร่อยเวอร์
า
อืมสะใจ
อืมแล้วดูวิวข้างหลังคุณแอมสิ
คือบรรยากาศดีมากจริงต้องมาที่เนี่ยเขาเปิดมาสี่สิบปีแล้วนะจ๊ะ
เออ
อืม
สืบแม่ค้ามาหมดแล้วเมื่อกี้
อืม
ล่าสุดคุณดิวคือจ้วงห่อหมกจ้วงแล้วจ้วงอีกนะคะทุกคนแต่อะไรรู้ปะหอยจ้อปูอ่ะหมดก่อนใครเลยฉันได้กินชิ้นเดียวทุกคนได้กินคนละสองชิ้นดูสิ
อร่อยมาก
อ๋อหนูสามนะ
เฉลยมาแล้วว่าเป็นแขกรับเชิญที่น่าตบเหมือนกันนะบางทีอ่ะ
ห่อหมกนะคะ
อืม อืม กุ้งอืม
อืมนะ
อะไรเอ่ยเปลี่ยน
เชียร์หน่อย
เปลี่ยนจานเถอะ
จาน พี่บอกอืมแม่เปลี่ยนจานเถอะ
โชว์จานทันไหม
คุณแก้วก็ไม่ต่างกัน นี่ ถูกนะ
อ้า
อะไรเป็นอะไร
อุ้ยอุ้ย
เป็นอะไร
มันอร่อยแหละมันจะต้องแบบซ่านะ
อืม
เออ
อย่างเงี้ย
ภาษาใต้คือได้แรงคอ ทุกคนนี่ตอนแรกคิดว่าไม่หมดแล้วดูข้าวดิ หมดหมดจริงๆใช่ที่เห็นเนี่ยก็คือแต่ผักกับกระดองปูตอนนี้กางเกงแน่นแต่เดี๋ยวกลับไปกินอะไรกินอามารีไฮไฟเบอร์
เหลือแต่ผักอะค่ะ อามารีไฮไฟเบอร์จ้า
บอกเลยว่าพุงลดแน่นอนตื่นเช้ามาถ่ายดี
ใช่จ้ารู้เรื่อง
Facebook อามารีไทยแลนด์ตรงนี้เลยเออเข้าไปสั่งกันได้
จัดโปรส่งฟรีนะจ๊ะเออ
แล้วก็แจก iPhone ด้วยสิ้นปีนี้
ใช่ใช่ใช่เราแจก iPhone สิบสอง Pro
สิบสองนะไม่ใช่ iPhone ห้านะ
ประจัดไปสักคลิป
แม่ ห้าหมดสต็อกแล้วแม่
โอเคงั้นปิดคลิปเลยแล้วกันไหนๆก็ถือกล้องแล้วสำหรับร้านคาเฟ่ Rockfeller นะคะหรือว่าเชลตังเกนะคะก็มาได้ซอยนาเกลือสิบสองอาหารสดอร่อยบรรยากาศดีมากดูดิดูดิดิ
ดูสิ สวยมาก
มากันได้ทุกคนผัดไทยมาเที่ยวพัทยาหรือมาเที่ยวชลบุรีหรือตลาดนาเกลือเลยก็ตามก็มาได้นะคะร้านเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงห้าทุ่มกันไปเลยนะบรรยากาศดีมากๆเลยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายรีรีนูรีรีนูรีรีนูรีไม่ใช่กะรีรีนูรีรีนูรีรีนูรีไม่ใช่กะรี
รีรีนูรีรีนูรี
เออเออเออตอนมาซิปเป็นอย่างนี้นะ
อืม
พอตอนกลับเนี่ยสาวซิปกลาง
อ๋อซิปกลางเหมือน
มันจะ นูนๆหน่อยแม่
อ๋อกางเกงจะขยายได้
มันจะปลีแล้ว
มันจะปิดแล้ว
เออ
รีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์